อะไรกันคะเนี่ย ทำไมถึงมีแต่ใบกะเพราล่ะคะ
ก็คุณสั่งผัดกะเพรานี่คะ ไม่ได้สั่งผัดหมูสักหน่อย มันเรียกว่าอะไรนะคะ
ผัดกะเพรา
ใช่ค่ะ นี่แหละค่ะ ผัดกะเพรา มีแค่หน้าที่กิน แล้วยังจะมาเรื่องมากอีก กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ไปร้านอื่นเนาะ
CVM Film.
ทานให้อร่อยนะคะ
โห เรื่องความอร่อยวาไม่ห่วงเลยค่ะ เพราะว่าแม่ค้าร้านนี้ทำอร่อยอยู่แล้ว ทั้งทำอร่อยแล้วก็ราคาถูกแบบนี้ ได้กำไรไหมคะเนี่ย
กำไรก็ได้อยู่บ้างค่ะ แต่กำไรที่ดีที่สุดก็คือการได้เห็นลูกค้ากินแล้วมีความสุข
แม่ค้าน่ารักแบบนี้ ขอให้ขายดีเรื่อยๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
หืม ฟินเวอร์
1 จาน 69 บาทจ้ะ
นี่ค่ะไม่ต้องทอน
อุ๊ย ไม่เป็นไรจ้ะ เอาแค่69 บาทพอ นี่จ้ะตังทอน
ขอบคุณค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะแม่ค้า ได้ก็เยอะแถมอร่อยด้วย
ขอบคุณเช่นกันนะคะ
เดี๋ยววันหลังฉันจะพาเพื่อนมากินเยอะๆเลยค่ะ
ยินดีค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
เจ๊หมูกะเพราถาดที่หนึ่ง
อ้าวกีตาร์นั่งรอแป๊บนึงเดี๋ยวทำให้
ครับ
ไง ไปไหนมาเนี่ย
ทำธุระมาดิเจ๊นี่แวะมาร้านเจ๊ก่อนเลยเนี่ยหิวข้าว
เอากิน ไม่พอก็บอกเจ๊นะ เดี๋ยวเจ๊ตักเพิ่มให้
ใจดีนะเนี่ยเจ๊ถึงว่าลูกค้าติดตึม
ใจดีอย่างเดียวไม่พอหรอกกีตาร์มันต้องรักษามาตรฐานด้วยถึงจะซื้อใจลูกค้าได้
ดีแล้วเจ๊ถ้าเจ๊ยึดคำนี้ไว้ได้นะผมว่ารวยอย่างเดียว
เลยเชียร์
จริงดิ
ค่อยๆกินค่อยๆกิน ฮัลโหลแม่ สวัสดีจ้ะ ช่วงนี้ที่ร้านดีเลย อาทิตย์นี้เลยเหรอจ๊ะแม่ โห ตั้งเดือนนึงเลยเหรอ งั้นหนูขอคิดก่อนได้ไหมว่าจะไปหรือไม่ไป คิดถึง แต่ช่วงนี้ร้านกำลังขายดีเลยนะสิ ได้เดี๋ยวหนูโทรหานะ จ้ารักแม่จ้ะแค่นี้แหละ
คุณลูกหมูจะกลับต่างจังหวัดเหรอคะ
ใช่ค่ะ จะกลับไปหาแม่น่ะ
แบบนี้วาก็คิดถึงกะเพราฝีมือคุณลูกหมูแย่เลยนะสิคะ
แล้วนี่คุณลูกหมูจะไปนานไหมคะเนี่ย
น่าจะประมาณ1 เดือนนะคะ พอดีแกจะคุยเรื่องแบ่งที่แบ่งทางค่ะ ก็เลยกลับไปนานหน่อย
โห เดือนหนึ่งเลยเหรอคะ
แบบนี้พวกเราจะไปกินร้านไหนกันละเนี่ย
ฉันก็เสียดายเหมือนกันค่ะ หยุดยาวขนาดนี้ ฉันก็กลัวลูกค้าหาย
แต่ยังไงคุณลูกหมูก็รีบกลับมานะคะ พวกเรายังรอกินอยู่เหมือนเดิมเลยค่ะ
ใช่ค่ะ พวกเราไม่หนีหายไปไหนแน่นอน
ค่ะ ฉันขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ลูกหมู
อ้าว โยกมาได้ไงเนี่ย มานั่งก่อนเร็ว มานั่งก่อนเร็ว เป็นไงบ้าง ไม่เจอกันตั้งนาน ลมอะไรหอบแกมาเนี่ย
คือ
ทำไม มีปัญหาอะไรหรอ
ฉันมีเรื่องให้ช่วยอะแก คือฉันเพิ่งโดนไล่ออกจากงาน ฉันทำงานพลาด ก็เลยไม่ได้เงินชดเชยเลยสักบาท ตอนนี้เงินติดตัวสักบาท ฉันยังไม่มีเลย วันนี้ทั้งวันก็ยังไม่มีอะไรตกถึงท้องเลยด้วย ฉันหิวจนไส้จะขาดเลยแหละลูกหมู
อ่ะ งั้นแกเราอยู่ตรงนี้แป๊บนะ
ลูกหมู
อ่ะ นี่แกกินก่อนนะ
ฉันไม่มีเงินจ่ายแกนะลูกหมู
โอ้ยกินไปเหอะไม่ต้องจ่ายฉัน ฉันให้แกกินฟรีเลยจานนี้ถ้าไม่อิ่มก็บอก
ขอบคุณนะลูกหมู
ค่อยๆกินนะค่อยๆกิน แล้ว หลังจากนี้แกจะเอาไงต่อ
ก็คงต้องหางานเรื่อยๆแหละแก งานทุกวันนี้ก็หายากซะเหลือเกิน
งั้นเอาแบบนี้ไหม อาทิตย์หน้าฉันต้องไปหาแม่ที่ต่างจังหวัด กว่าจะกลับก็เดือนหน้านู่น เดี๋ยวฉันจะสอนแกทำกะเพราแล้วแกก็ขายแทนฉันตอนที่ฉันไม่อยู่ ส่วนพวกกำไรแกได้เท่าไหร่แกก็เก็บไว้ พอฉันกลับมาแกจะได้เอาเงินก้อนนี้ไปตั้งตัว
แกจะสอนฉันฟรีๆเลยเหรอ
ก็ใช่นะสิ แกจะได้ไม่ต้องไปหางานข้างนอกทำ
โอเคโอเค ฉันตกลง ขอบคุณมากๆเลยนะลูกหมู ขอบคุณมากๆจริงๆนะ
อืม
ทำไมรสชาติกะเพราวันนี้มันออกเค็มๆไปหน่อยเหรอครับแม่ค้า
ค่ะ รสชาติมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ หรือลูกค้าจะไม่กินคะ ไปกินตะหลิวแทนไหม
นี่ผมบอกคุณด้วยความหวังดีนะครับ
หวังดงหวังดีอะไร ฉันไม่รับ ฉันรับแต่เงิน กินเสร็จแล้วก็จ่ายมา
อ่ะนี่ครับ
ขอบใจ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะ
เจ๊หมูรับคนแบบนี้มาดูร้านแทนได้ยังไงเนี่ย
ขายไปตั้งหลายจานแล้วนะเนี่ยไหนเยลูกหมูบอกว่ากำไรเยอะไง ไม่เห็นจะได้อะไรเลย หมูก็แพง พริกก็แพง ไหนจะเครื่องปรุงอีก จะทำยังไงให้ได้กำไรเพิ่มดีนะ อ๋อ ฉันนึกออกแล้ว
อะไรกันคะเนี่ย ทำไมถึงมีแต่ใบกะเพราล่ะคะ ไม่เห็นมีหมูเลย
ก็คุณสั่งผัดกะเพรานี่คะ ไม่ได้สั่งผัดหมูสักหน่อย มันเรียกว่าอะไรนะคะ
ผัดกะเพรา
ใช่ค่ะ นี่แหละค่ะ ผัดกะเพรา กินให้อร่อยนะคะ
อุตส่าห์จะมากินกะเพราอร่อยอร่อยแท้ๆ ได้กินผัดใบกะเพราซะงั้น แล้วแม่ค้าปากแบบนี้ลูกค้าที่ไหนจะมาอีกรอบเนี่ย
นี่ค่ะ ผัดกะเพราถาดร้อนๆได้แล้วค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอโทษนะคะ ทำไมมันไม่มีหมูเลยล่ะคะ
ต้องขอโทษเหมือนกันค่ะ พอดีว่าช่วงนี้ราคาหมูมันแพง ทางร้านตั้งราคา 69 บาทเนี่ย ได้แค่นี้ก็คุ้มแล้วนะคะ
แต่ว่าฉันเคยมากินก่อนหน้านี้ มันก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นี่คะ
ก็นั่นมันเมื่อก่อน แต่ว่าตอนนี้ร้านเราปรับเป็นแบบนี้แล้วค่ะ ถ้าให้เยอะเหมือนตอนนั้น ร้านก็คงขาดทุนพอดี
ถ้าเป็นแบบนี้ฉันขอไม่กินดีกว่าค่ะ
ไม่กินก็ไม่กิน มีแค่หน้าที่กิน แล้วยังจะมาเรื่องมากอีก รู้จักไหมกำไรขาดทุนน่ะ ถ้าไม่มีส่วนมาคิดเนี่ย ก็ไม่ต้องพูด กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ไปร้านอื่นเนาะ เรื่องมากจริง คนหายไปไหนหมดเนี่ย ไม่มีลูกค้ามา3 วันแล้ว ผักกับหมูก็เริ่มเน่าแล้ว ไม่เห็นเหมือนตอนที่ยายลูกหมูอยู่เลย
อ้าวอยู่นี่นี่เอง เป็นยังไงบ้าง ขายดีไหม
ลูกหมู ทำไมกลับมาไวจังอะยังไม่ถึงเดือนเลยนี่
อ๋อ พอดีแม่ฉันใจดีน่ะ ก็เลยแบ่งที่ให้ก่อน ไม่มีอะไรมากหรอก คนแก่คิดถึงลูก แล้วเขาก็เข้าใจด้วยว่าฉันต้องทำมาหากิน ก็เลยให้กลับมาก่อนน่ะ แล้วสรุปเป็นยังไง ขายดีหรือเปล่า
ขายไม่ดีนะสิ ลูกค้าเขาติดใจฝีมือเธอ แล้วแอนตี้ฝีมือฉัน
อ้าว เป็นไปได้ยังไง ฉันก็บอกสูตรเธอไปหมดแล้วนี่ เธอได้ทำตามที่ฉันบอกหรือเปล่า
ทำสิทำ ฉันทำตามสูตรเธอทุกอย่างเลยด้วย สงสัยลูกค้าเขาไปกินร้านอื่นกันแล้วมั้ง
วันนั้นฉันไปกินกะเพราร้านคุณลูกหมูมา แม่ค้าใหม่ให้ใบกะเพรามาเต็มจานเลย
ฉันก็ได้เหมือนกันแล้วรสชาติก็ไม่ได้เป็นเหมือนเดิมด้วยนะแล้วแม่ค้าหน้าก็ไม่ค่อยรับแขกเท่าไหร่
จริง ฉันก็โดนเหมือนกัน
ฉันว่ารอบหน้าฉันจะไม่ไปแล้ว
อ้าว คุณฝนคุณวา
คุณลูกหมูกลับมาแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ พอดีกลับก่อนกำหนดนะคะ นี่ก็ว่าจะไปซื้อของเข้าร้านกลัวลูกค้าคิดถึงฝีมือ
คิดถึงมากเลยล่ะค่ะ
แม่ค้าคนใหม่ทำอาหารไม่ได้เรื่องเลย
ใช่ค่ะ แถมบริการไม่ดีด้วย พวกฉันสองคนเพิ่งโดนมากับตัวเลย
อ้าว ทำไมเป็นแบบนั้นล่ะคะ
ก็คุณสั่งผัดกะเพรานี่คะ ไม่ได้สั่งผัดหมูสักหน่อย มันเรียกว่าอะไรนะคะ
ผัดกะเพรา
ใช่ค่ะ นี่แหละค่ะ ผัดกะเพรา ไม่กินก็ไม่กิน มีแค่หน้าที่กิน แล้วยังจะมาเรื่องมากอีก รู้จักไหมกำไรขาดทุนน่ะ ถ้าไม่มีส่วนมาคิดเนี่ย ก็ไม่ต้องพูด
ต้องขอโทษพวกคุณทั้งคู่ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการไถ่โทษ พวกคุณก็ไปกินข้าวที่ร้านฟรีได้เลยนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ พวกเราก็แค่บอกด้วยความหวังดี
จริงค่ะ พวกเรายังเชื่อในฝีมือของคุณลูกหมูนะคะ
ขอบคุณอีกครั้งนะคะคุณลูกค้า หยก
เฮ้ย แอนตี้ฉันไปเถอะ คอยดูนะ ถ้าฉันรวยเมื่อไหร่ ฉันจะไม่เห็นหัวพวกมันเลย อ้าวลูกหมู ไหนบอกว่าออกไปซื้อของไงทำไมกลับมาไวจัง
ฉันรู้แล้วนะ ว่าทำไมลูกค้าถึงหายกันหมด
ทำไมล่ะ หรือว่ามีร้านอื่นเปิดแข่ง แต่เท่าที่ฉันดูก็ไม่น่ามีนะ
ร้านเปิดแข่งนะไม่มีหรอก มีแต่เธอนั่นแหละ
ฉันทำไม
ก็ลูกค้ามาบอกฉันหมดแล้ว ว่าตอนที่ฉันไม่อยู่ เธอทำอะไรบ้าง
คือ เธอเชื่อที่ลูกค้าพูดจริงๆเหรอลูกหมู คือเขาอาจจะใส่ร้ายฉันก็ได้
พอเธอหยก ยอมรับความจริง แล้วเลิกโทษคนอื่นสักที
เธอหมายความว่ายังไงเหรอลูกหมู
แค่นี้เธอยังไม่ได้บทเรียนอีกเหรอ เลิกเถอะนะ นิสัยที่ชอบเอาเปรียบคนอื่น เพราะถ้าเธอยังไม่เลิกทำนิสัยแบบนี้ ต่อให้เธอไปทำอะไรก็แล้วแต่ เธอไม่มีวันเจริญหรอก แล้วทุกวันนี้ที่เธอตกอับ ก็เพราะนิสัยของเธอแบบนี้นี่แหละที่เป็นต้นทุน
ฉันก็แค่จะทำให้มันได้กำไรเยอะขึ้น ฉันผิดตรงไหน
แค่ความคิดที่จะเอาเปรียบคนอื่น แค่นี้ก็ผิดแล้วโยก ปรับปรุงตัวตอนนี้ยังทันนะ หัดเอาใจเขามาใส่ใจเราบ้าง แล้วชีวิตเธอมันจะดีขึ้นกว่านี้
มันก็จริงแบบที่เธอพูดนั่นแหละ ฉันขอโทษนะลูกหมู ต่อไปนี้ฉันจะไม่คิดเอาเปรียบใครอีกแล้ว
ไม่ต้องขอโทษฉันหรอก ที่ฉันบอกก็เพราะว่าฉันหวังดีกับเธอนะ
ตอนนี้ฉันรู้ตัวแล้ว ขอบคุณที่ให้โอกาสฉันอีกครั้งนะลูกหมู
อืม เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะ
อืม ฉันขอโทษจริงๆนะลูกหมู
ไม่เป็นไร มา
ฉันไม่โกรธแกหรอก
ขอบใจนะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ ยิ้มแค่นี้มันคงไม่ทำให้ลำบากใจ